ฉายาของคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณม่ายใจเริงเป็นฉายาที่คุณเจนี่ไม่โอเคมากๆนะคะวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ฟังนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงที่ออกมาบอกเหตุผลที่ตั้งและบก.หรือว่านักข่าวของฝ่ายบันเทิงเองที่ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยคนส่วนใหญ่ที่เป็นนักข่าวบันเทิงไม่มีใครรับรู้แต่มาโดนดาราด่าไปด้วย เริ่มกันที่โพสต์ของคุณเจนี่นะคะคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณค่ะเธอโพสต์แจงยาวเลยค่ะว่าเธอไม่โอเคกับฉายานี้ตุนอ่านบางช่วงบางตอนนะคะด้วยเวลาอันจำกัดคุณเจนี่บอกว่าไม่ใจเริงแต่ลืมนึกถึงใจเขาใจเราหรือเปล่าเธอบอกว่าจะสิ้นปีแล้วควรมีสิ่งดีๆให้กันแต่ธรรมเนียมการตั้งฉายาจากสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงร่วมกันตั้งให้ผู้อื่นทุกข์ใจเหมาะสมแล้วหรือหลายปีที่ผ่านมามีการตั้งฉายาให้เจนเจนไม่ว่าอะไรเข้าใจได้ว่าแซวกันบนขอบเขตของงานแต่ปีนี้ฉายาม่ายใจเริงนั้นมีความหมายถึงสถานะทางครอบครัวและสังคมที่สำคัญไม่ได้บอกถึงผลงานแต่เป็นการไม่ให้เกียรติต่อการเป็นผู้หญิงของเจนเจนทำงานทุกอย่างด้วยความสุจริตตามที่เจนได้รับมอบหมายเพื่อดูแลครอบครัวแต่การตั้งฉายานี้ไม่ได้ส่งผลดีต่องานและครอบครัวเจนพอเจนถามไปคือเธอถามสื่อนึงไปอะนะคะก็บอกว่าทำไมรับไม่ได้ทำไมแค่นี้ไม่ยอมรับมันคือการแซวกัน รู้ไหมคะว่ามีกี่ข้อความที่ด่าทอเจนกันอย่างสนุกปากกับการจุดไฟของฉายานี้มีผลกระทบต่อครอบครัวและเจนขนาดไหนเจนไม่ได้อยากเป็นม่ายแต่เจนพยายามที่สุดแล้วในการรักษาสถานะครอบครัว อีกช่วงหนึ่งเธอบอกว่าการตั้งฉายาให้คนอื่นสนุกปากจากความทุกข์ของอีกฝ่ายมันต่างจากการบูลลี่ไหมคะทุกวันนี้สังคมมีเรื่องแบบนี้มากมายจนส่งผลกระทบต่อชีวิตเรายังสนุกและเห็นด้วยกับผู้กระทำว่าบูลลี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องและต้องยอมรับให้ได้อยู่หรอคะ ก็มีบรรดาเพื่อนๆนักแสดงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจใน Instagram ที่คุณเจนี่โพสต์หลายท่านนะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณเจนี่เองก็โพสต์อีกรอบหนึ่งนะคะโพสต์เพิ่มใน ไอ จี Story วันนี้มันไม่ไหวแล้วจริงๆขออนุญาตออกมาปกป้องความรู้สึกตัวเองบ้างนะคะสามสิบปีในวงการเจนยอมพี่ๆนักข่าวมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้เจนว่ามันแรงเกินไปจริงๆลองนึกถึงใจเขาใจเราบ้างนะคะ เพจอีซ้อขยี้ข่าวก็โพสต์ค่ะเงียบเลยนะสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยตั้งฉายาดาราแต่คนด่าเหมารวมพวกสื่อทั้งประเทศกริบ คุณบอยนายเอนเตอร์เทนหรือคุณบอยทิติพรจุติมานนท์ค่ะเป็นนักข่าวบันเทิงชื่อดังนะคะก็โพสต์ข้อความว่านักข่าวบันเทิงกับสมาคมนักข่าวบันเทิงไม่เกี่ยวข้องกันอย่าด่าเหมารวมนะคะพี่บอยไม่เกี่ยวสมาคมอย่าด่าฉันฉันไม่มีส่วนกับฉายาดารา